คุณผู้ชมครับช่วงนี้ฝนตกเยอะนะครับแล้วก็หลายพื้นที่โดยเฉพาะแจ้งวัฒนะเนี่ยน้ำท่วมต่อเนื่องมากๆตอนนี้พ่อค้าแม่ค้าเริ่มอวดแล้วว่าน้ำท่วมแบบนี้
ค่ะ อืม
มันขายของไม่ได้
ค่ะ
ช่วงนี้เศรษฐกิจก็ไม่ดีคนละครึ่งก็เพิ่งเริ่มกันเอง
อืม
นะครับดูบรรยากาศกันหน่อยนะครับตั้งแต่เย็นเมื่อวานนี้ครับตลอดจนถึงกลางดึกนี่คือบรรยากาศไม่ใช่คลองนะฮะแต่นี่คือถนนแจ้งวัฒนะนะครับน้ำเอ่อท่วมสูงการจราจรทุกช่องทางบนถนนแจ้งวัฒนะทั้งฝั่งขาเข้าแล้วก็ขาออกตั้งแต่ห้าแยกปากเกร็ดนะครับไปจนถึงแยกคลองประปามีน้ำท่วมสูงบางจุดเนี่ยโอ้โหสูงถึงหกสิบเซนติเมตรนะครับ โดยจุดที่ได้รับผลกระทบหนักที่สุดก็คือบริเวณใต้ทางด่วนแจ้งวัฒนะทางฝั่งขาเข้าแล้วก็ฝั่งขาออกที่หน้าสถาบันปัญญาภิวัฒน์ครับแล้วก็หน้าห้างเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะ ระดับน้ำสูงประมาณ สี่สิบถึงหกสิบ เซนติเมตรมีรถเนี่ยจอดเสียเยอะเลยครับ ทำให้การจราจรฝั่งขาออกหยุดนิ่งติดยาวแล้วก็ติดสะสมอยู่ในเขตพื้นที่หมุนย้อนไปตั้งแต่หลักสี่นะครับ ล่าสุดครับ เมื่อเช้าวันนี้ทีมงานนะฮะก็ลงพื้นที่ไปนะครับทีมข่าวของเราไปที่ถนนแจ้งวัฒนะอันนี้เป็นตอนเช้าครับ
ค่ะ
ยังท่วมอยู่เลย
น้ำยังไม่ลด
ก็คือน้ำยังท่วมอยู่เลยครับ บริเวณหน้าห้างเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะนะครับแม้ว่าระดับน้ำเนี่ยลดลงจากเมื่อคืนแหละเมื่อคืนประมาณ สามสิบถึงหกสิบ เซนติเมตรแต่ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบห้า เซนติเมตรนะครับทำให้การจราจรช่วงเช้าวันนี้หลายคนที่ต้องเข้ามาทำงานในเมืองก็โอดกันอยู่พอสมควรครับแล้วก็มีรถยนต์แล้วก็รถจักรยานยนต์ที่มันเสียตั้งแต่เมื่อคืนเพราะหลายคันนะจอดพออยู่น้ำนานๆมันเสียก็ต้องจอดค้างไว้อยู่นะครับ
อืม ค่ะ
บางคันเนี่ยจอดรถลงมาเข็นแทนแล้วก็แถวนั้นเนี่ยยังมีโรงเรียนด้วยทำให้เด็กๆที่ต้องไปโรงเรียนก็ต้องฝ่าน้ำเข้าไปกันอย่างทุลักทุเลแหละครับเพราะว่าน้ำท่วมที่หน้าโรงเรียนด้วย
อืม ทีมข่าวได้พูดคุยกับตำรวจจราจรของสภ.ปากเกร็ดให้ข้อมูลค่ะว่ารถเริ่มติดตั้งแต่หกโมงเช้าช่วงที่ติดหนักก็คือทางเข้าศูนย์ราชการแล้วก็คาดว่าน่าจะติดยาวไปจนถึงช่วงประมาณสิบโมงเจ้าหน้าที่ก็ต้องเร่งระบายรถให้เร็วที่สุด ทีมข่าวได้คุยกับไรเดอร์คุณคชภพชำนาญพลอายุสามสิบเก้าปีที่กำลังนั่งซ่อมมอเตอร์ไซค์ของตัวเองอยู่ก็บอกว่าเมื่อคืนนี้ตอนสี่ทุ่มไปรับลูกค้าค่ะที่ซอยข้างห้างเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะตอนนั้นฝนก็ยังตกปล่อยๆแต่มันตกต่อเนื่องค่ะตัวคุณคชภพบอกว่าก็เห็นเหมือนกันว่ามีน้ำท่วมเขาเองพยายามที่จะขับรถอย่างช้าๆจนไปเจอรถบรรทุกใหญ่ขับมาแล้วก็น้ำมันก็เข้าเครื่องเครื่องดับก็ต้องจอดรถทิ้งเอาไว้ยังซ่อมไม่ได้พอมาตอนเช้าเนี่ยแหละค่ะถึงจะได้เข้ามาซ่อม แล้วก็ยังบอกด้วยว่าแจ้งวัฒนะน้ำท่วมบ่อยวันก่อนก็ท่วมเมื่อคืนก็ท่วมน้ำสูงมากจนเกือบถึงระดับก้นก็อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาช่วยเร่งแก้ไขด้วยคือถ้าท่วมแบบนี้ทุกครั้งที่ฝนตกตนเองเป็นไรเดอร์จะวิ่งงานลำบากวิ่งไม่ได้เลยขาดรายได้
ครับ
พาลูกค้ามาจากท่าน้ำนนท์นะครับ แล้วมาช่วงนี้มันจะเป็นแอ่งอยู่ช่วงข้างล่างเนี่ยแล้วรถเทรลเลอร์มันวิ่งตามตูดมามันอัดบูบดับไปเลยฮะเมื่อคืนมันยังซ่อมไม่ได้ครับเพราะว่า รถเขาวิ่งตลอดแล้วน้ำมันสาดขึ้นมาแรงเพราะเมื่อคืนมันท่วมสูงมากเลยมิดล้ออ่ะพี่แก บ่อยอยู่แล้วแหละพี่ แจ้งวัฒนะปากเกร็ด เมืองทองอะไรอย่างเงี้ยมันรู้ๆกันอยู่ <laughs> จริงๆแล้วปัญหาน้ำท่วมน่าจะหายไปตั้งนานแล้ว
ส่วนที่อุโมงค์บางซื่อตึกแดงนะครับซึ่งเป็นทางลอดถนนเลียบทางรถไฟที่น้ำท่วมขังตั้งแต่เมื่อวานนี้เช้านี้ทางสำนักงานเขตบางซื่อก็โพสต์ว่ายังปิดการใช้งานนะครับเพื่อความปลอดภัยของประชาชนจึงขอหลีกเลี่ยงการสัญจรลงอุโมงค์ชั่วคราวโดยทางผู้อำนวยการเขตบางซื่อครับบอกว่าสาเหตุน้ำท่วมขังเพราะมีบุคคลลักลอบขโมยสายไฟระบบสูบน้ำ เอาก็เลยทำให้เกิดความเสียหายครับส่งผลให้น้ำท่วมขังรอการระบายเพราะว่า
อืม
ถูกขโมยสายไฟระบบสูบน้ำ
ค่ะ
เนี่ยครับ ก็ตอนนี้ได้ประสานทางการรถไฟแห่งประเทศไทยแก้ไขเร่งด่วนนะครับล่าสุดทีมข่าวลงพื้นที่ไปพบว่าตอนนี้ได้เปิดช่องการจราจรหนึ่งเลนนะครับที่น้ำลดให้ประชาชนสัญจรไปมาได้เนื่องจากเป็นชั่วโมงเร่งด่วนแต่ก็ต้องใช้ความระมัดระวังโดยมีเจ้าหน้าที่เทศกิจของทางเขตมาดูแลความเรียบร้อยส่วนระดับน้ำท่วมขังในอุโมงค์ตอนนี้ก็ลดลงจากเมื่อวานเล็กน้อยครับ ทางคุณธวัชชัยจันเสผอ.เขตบางซื่อบอกว่าล่าสุดทางการรถไฟแห่งประเทศไทยแจ้งมาว่าจะส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปซ่อมระบบสูบน้ำวันพรุ่งนี้นะครับ
เราไม่ได้ปิดการจราจรเนื่องจากว่า
ตอนนี้เนี่ยทางเขตก็ได้ส่งเจ้าหน้าที่ไปดูแลเพราะว่าเมื่อเช้ามีทั้งรถยนต์
จราจร เราไม่ได้มีอำนาจ สำนักงานเขตไม่ได้มีอำนาจ
รถมอเตอร์ไซค์เสียแล้วก็ดับจำนวนมาก
ก็คือ
ในขณะที่น้ำท่วมขังเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เซนติเมตรก็เลยปิดป้ายแจ้งเตือนครับ
เนี่ยปิดการจราจรเนี่ยมันเป็นอำนาจหน้าที่ของทาง ตำรวจเนาะ คือถ้าสมมติว่าขอปิดอุโมงค์ชั่วคราวเนี่ยเนื่องจากว่า เกิดเหตุน้ำท่วมขังภายในอะไรเนี้ยเราก็ปรารถนาดีกับพี่น้องประชาชนว่าอย่าอย่าได้นำรถลงไปนะฮะอย่าได้นำรถลงไปเนื่องจากว่าพอนำลงไปปุ๊บเนี่ยรถท่านเสียรถท่านเสียหายขึ้นมาเนี่ย ทางเราก็จะรับผิดชอบไม่ไหวอะไรประมาณนั้นนะฮะอย่างมอเตอร์ไซค์เนี่ยเมื่อเช้านี่ก็ มอเตอร์ไซค์ก็มีประมาณสัก น่าจะประมาณยี่สิบคันได้นะที่ที่มีปัญหาเรื่องเครื่องยนต์เสียอะไรเนี่ยเครื่องยนต์น็อกนะครับในส่วนรถยนต์ก็มีปะปายมีสองคันสามคันอะไรเนี้ยนะที่ที่เราเจอ นะครับก็น้ำคือ น้ำเนี่ยมันก็ยังท่วมขังอยู่นะครับเนื่องจากว่า ขณะนี้ ฝนมันก็ยังตกมาเรื่อยๆนะครับตกมาเมื่อไหร่ก็ท่วมขังเมื่อนั้น ครับ
แนวทางที่ทำได้ก็คือต้องคนที่พอบอกครับ
คือครับคือในช่วงที่ผ่านมาก็คือเราก็สูบนะครับเราสูบแล้วก็ ขณะนี้เราก็เราได้ติดตาม จากการรถไฟเราก็ทราบว่าในวันที่ห้านะฮะในวันที่ห้า วันที่ห้าพฤศจิกายนเนี่ย ทางการรถไฟบอกว่าจะได้ผู้รับจ้าง ในการที่จะมาซ่อมระบบสูบน้ำของเขานะครับ
อ๋อวันที่ห้า
ครับครับวันที่ห้า
นี่แหละครับตอนนี้หลายคนตั้งคำถามแล้วว่าอ้าวแล้ววันนี้วันที่สี่ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ฝนก็ยังตกอยู่นะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะว่าจ้างซ่อมในพรุ่งนี้นะ
เอา อืมวันที่ห้า
เพราะฉะนั้นเนี่ยเย็นนี้กับพรุ่งนี้เนี่ยเตรียมตัวเลย
ค่ะ
นะเตรียมตัวเลยว่าจะยังไงกันแน่การหาผู้ว่าจ้างก็ไม่รู้ด้วยระบบหรืออะไรก็ไม่รู้แต่ได้พรุ่งนี้
ค่ะ
นะครับพรุ่งนี้ก็คงไม่ใช่เที่ยงคืนตีหนึ่งก็น่าจะช่วงกลางวัน
หวังว่าเป็นช่วงเช้าเลย
ช่วงเช้าคนเดินทางกันแล้วครับใช่ไหมฮะ
ค่ะ
นะฮะ
หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะวันนี้กรุงเทพมหานครปริมาณฝน
เนาะตอนนี้ก็ยังตกกันอยู่เลยใช่ไหมครับเรื่องนี้ครับทางคุณโสพลสารัมนะครับรองนายกรัฐมนตรีที่กำกับดูแลเรื่องน้ำพูดถึงการรับมือสถานการณ์น้ำท่วมขังในกรุงเทพมหานครหลายพื้นที่นะครับบอกว่าเรื่องนี้ต้องเข้าใจเพราะว่าพื้นที่กรุงเทพเนี่ยถ้าเกิดฝนตกลงมาปริมาณมากก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ยืนยันว่ารัฐบาลและกรุงเทพไม่ได้นิ่งนอนใจครับได้กำชับกับทางผู้ว่าชัชชาติเพื่อติดตามเร่งแก้ปัญหาแล้วขณะนี้กำลังหาแนวทางแก้ไขระยะยาวในการทำอุโมงค์เพื่อให้ระบายน้ำได้เร็วกว่านี้ส่วนเรื่องที่มีการขยายท่อระบายน้ำครับเรื่องนี้รองนายกโสพลยอมรับว่ามีอุปสรรคเยอะเพราะว่ามีการก่อสร้างรถไฟฟ้าด้วยครับ
ค่ะ
ปริมาณฝนเนี่ยมันมันมันมากอย่างที่พวกเราทราบบางพื้นที่นี่มันรอระบาย แต่ว่าการจัดการที่ที่กทมเขาจัดการอยู่นี่มันก็แก้ไขปัญหาระดับหนึ่งเพียงแต่ว่าถ้าไม่ตก ไม่ตกมาซ้ำอีก ไม่ตกมาแบบปริมาณที่ที่ผ่านมานี่มันก็จะไม่มีปัญหานะครับเราต้องเข้าใจว่าพื้นที่ของกทมส่วนหนึ่งเนี่ย ถ้าฝนปริมาณฝนมามากๆนี่ยังไงก็ต้องเป็นแบบนี้กทมกำลังพยายามที่จะแก้ระยะยาวที่จะทำอุโมงค์อุปสรรคหนึ่งก็คือการก่อสร้างใน ในกทมเราด้วยในรถไฟฟ้ามันก็เป็นอุปสรรคหนึ่งเหมือนกันได้กำชับได้คุยกับท่านผู้ว่าอยู่ว่าท่านก็ทำงานเต็มที่ก็เร่งที่จะไม่ให้ประชาชนเดือดร้อนเราก็ติดตาม พยากรณ์อากาศอยู่ตลอดเวลานะครับ
เรื่องการขยายอุโมงค์นี่ก็ลำบากเลยครับเข้าใจนะครับแต่เราสามารถหาคนซ่อมระบบสูบน้ำได้นะ
อืม ค่ะ อ่า
เออ
แน่
ติดใจติดใจอยู่
วันพรุ่งนี้น้องแคนอยากให้มาวันนี้เลย
เออ ก็โอ้โหแล้วเดี๋ยวตอนเย็นก็ต้องกลับบ้านใช่ไหมแล้วพรุ่งนี้เช้าก็จะต้องเดินทางอีกนะครับ
วันที่สี่ ค่ะ ค่ะจริงๆอุโมงค์นี้พี่ผ่านนะคะคือก่อนอะเวลาที่ฝนตกเยอะๆมันก็จะท่วมแบบนี้แต่ว่าก่อนหน้านี้ที่ช่วงที่ฝนหยุดไป
ครับ อืม
ถ้าเกิดว่าเวลามีฝนนะคะมันก็จะเอ่อที่เลนด้านซ้ายแต่จะไม่เอ่อมากขนาดนี้แต่มันจะมีน้ำขังขังอยู่ก็เป็นปัญหามาระยะ
ครับ อืม ครับ อืม ครับ